ไม่ทาครีมกันแดด กินแค่ Astaxanthin ได้ไหม โดยปกติแล้วแสงแดดเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระที่ผิวเราค่ะ ซึ่งอนุมูลอิสระเนี่ยจะไปกระตุ้นเมลาโนไซต์ที่เป็นเซลล์ผลิตเม็ดสีเมลานิน ให้สร้างแล้วก็ขนส่งเม็ดสีขึ้นมามากขึ้น เพื่อมาปกป้องผิวเราจากอนุมูลอิสระค่ะ เพราะว่าตัวเม็ดสีเมลานินเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ พูดง่ายๆ ก็คือการที่ผิวเราคล้ำขึ้นเนี่ยเป็นกลไกการป้องกันตัวของผิวเราค่ะ ซึ่ง Astaxanthin เนี่ยเมื่อรับประทานเข้าไปจะไปกำจัดอนุมูลอิสระที่ชั้นผิวเรา ไม่ให้ไปกระตุ้นเมลาโนไซต์ให้ผลิตแล้วก็ขนส่งเม็ดสีมากขึ้น จึงช่วยให้ผิวเราทนต่อแดดได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูการศึกษาที่ทำในคนกันค่ะ ภาพด้านบนเนี่ยคือภาพผิวที่โดนรังสี ยู วี ก่อนที่จะทาน Astaxanthin ค่ะ จะเห็นได้ว่าผิวแดงเหมือนกันทั้งสองกลุ่มเลย หลังจากนั้นเนี่ยเขาให้คนในภาพขวาทาน Astaxanthin สี่ มิลลิกรัมเป็นเวลา เก้า สัปดาห์ค่ะ ส่วนภาพด้านซ้ายเนี่ยไม่ได้ทาน แล้วก็มาทดสอบกันใหม่อีกรอบนึง พบว่าหลังจากที่ผิวโดนรังสี ยู วี เนี่ยกลุ่มที่ทาน Astaxanthin เนี่ยสีผิวแดงน้อยกว่าคนที่ไม่ได้ทาน Astaxanthin อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แต่ว่าการทาน Astaxanthin เนี่ยไม่ได้เท่ากับการทาครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าการทาครีมกันแดดเนี่ยจะทำหน้าที่สะท้อนแล้วก็ดูดซับแสงแดดไม่ให้มาโดนผิวเราเป็นเหมือนเกราะป้องกันผิว ส่วน Astaxanthin เนี่ยจะทำหน้าที่กำจัดอนุมูลอิสระจากแสงแดดที่ทะลุครีมกันแดดมาสู่ผิวเรา เหมือนเป็นตัวปกป้องผิวจากแสงแดดชั้นที่สองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถึงเราจะทาน Astaxanthin ก็ต้องใช้ครีมกันแดดควบคู่กันไปด้วยนะคะ